Moving in to support you.
ลุยกันเลย
ต้องการกำลังสนับสนุนด่วนโจมตีด้วยแพ็กเกจบราโว ส่งยานสอดแนมไปแล้ว
เข้าจู่โจมรายงานผมด้วยวันดักตารายงาน
ลูกยิงสามสองยิงด้วยปืนใหญ่ร้อยห้ายิงกราด
แจกลูกปืนให้มันเคี้ยวเลยไปเลย
ถล่มให้ยับ
We hit them, but didn't penetrate their armor.
รับวิทยุจากมอร์ทัลใครอยู่ใกล้พื้นที่สังหารวันอัลฟา
เรื่องฮอกส์ครับ
ส่งฮอกไปวาอัลฟาภารกิจโจมตีระยะใกล้
ฮอกไปพื้นที่สังหารวันอัลฟาระยะอันตรายสามร้อยฟีต
ระวังคนของเรา
Enemy hit.
ใกล้ปะทะแล้ว
เฮ้ยยิงมันชัว
Enemy armor is hit.
ยิงเอง
Enemy armor is damaged.
ยิงต่อไม่ได้
ลุยกันเลย
ใกล้ปะทะแล้ว
เฮ้ยยิงมันชัว
แจกลูกปืนให้มันเคี้ยว
Enemy armor is hit.
แค่จุดกดดันเริ่มโจมตีได้
Gotcha. One of our tracks is damaged.
แจกลูกปืนให้มันเคี้ยวเล่นไปเลย
Go!
ยิงอีก
Gotcha. We're immobilized.
ถล่มให้ยับ ยิงอีก
Enemy armor is damaged. Track fixed. Let's move.
แจกลูกปืนให้มันเคี้ยวเล่นไปเลย
Enemy armor destroyed.
ใกล้ปะทะแล้ว
เฮ้ย ยิงมันสิวะ
Enemy armor is damaged. Track hit. Track's up. Get going.
ยิงอีก
Enemy armor is hit.
ยิงต่อไม่ได้
แจกลูกปืนให้มันเคี้ยวเล่นไปเลย
Gotcha.
ท่านครับ เรารับข่าวได้ว่าทีมปฏิบัติการพิเศษถูกโจมตีจากกาตาร์รอดตายมาได้ครับ